สวัสดีค่ะ ดูดวงรายเดือนดวงประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงคนวันจันทร์ค่ะ งานเงินสุขภาพความรักหรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีอยากจะบอกอยากจะแนะนำอยากจะเตือนกับคนวันจันทร์ในเดือนกันยายนนี้สองพัน ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะสำหรับวันคนวันจันทร์นะคะ คนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบค่ะ มาดูนะคะ คนวันจันทร์นะคะ สถานการณ์เหตุการณ์โดยภาพรวมนะคะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง อิทธิพลของไพ่ The Fool นะคะ The Fool เนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะสนุกสนานอารมณ์ดีนะคะ รวมถึงนะคะ entertain เก่งนะ มักจะสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้างเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ แต่ The Fool เนี่ยมักจะทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ บางคนก็อาจจะมีนิสัยคล้ายๆเด็กๆนะคะ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงใจนะ เรียกว่าเป็นคนที่อัธยาศัยดีเป็นมิตรกับคนรอบข้างนะคะ มีน้ำใจชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮานั่นเองเนาะหกไม้เท้านะคะ ดูเหมือนสิ่งที่คนวันจันทร์ต้องการในเดือนนี้ก็คือการได้รับการยอมรับนะคะ จากคนรอบข้างนะคะ หรือว่าบางคนตกงานว่างงานอยู่ก็อาจจะมีในเรื่องของคำว่าการได้รับข่าวดีในเรื่องของงาน จะได้อาเรียกว่าจะมีงานเข้ามานะคะ มีงานใหม่ มีโปรเจกต์ใหม่ มีความคิด มีไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเกิดขึ้น หรือบางคนเนี่ยนะคะ The Moon นะคะ มันมีความกังวลอยู่ด้วยนะ กลัวกลัวกล้ากล้านะคะ กับสิ่งที่ตัวเองคิดตัวเองอยากจะทำนะคะ ภาวะพะวงห่วงหน้าห่วงหลัง ไพ่ The Moon เนี่ยนะคะ มักจะสับสนกับความคิดของตัวเอง แล้วก็มักจะกลัวในสิ่งที่มันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นหรือยังมาไม่ถึงนั่นเองนะคะ รวมถึงอิทธิพลของไพ่ The Moon เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์ มีสัมผัส มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ โดดเด่นนะคะกับอ่าเรียกว่า งานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งลึกลับลี้ลับก็ได้นะไพ่ The Moon เนี่ยนะคะหรือว่าสายมูก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะบางคนเนาะราชินีพระจันทร์นะคะอิทธิพลของราชินีพระจันทร์เป็นคนที่ค่อนข้างจะรักสวยรักงามนะคะแล้วก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงด้วยนะเพราะราชินีพระจันทร์กับไพ่ The Moon ชอบเก็บตัวนะคะบางครั้งอยู่บ้านปิดบ้านเงียบไม่ค่อยอยากจะยุ่งไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอารมณ์เนี่ยบางครั้งขึ้นขึ้นลงลงนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะอาอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนได้ง่ายนะและราชินีพระจันทร์กับ The Moon มักจะส่งผลในเรื่องของสุขภาพน้ำเลือดน้ำหนองไม่ดีนะคะโรคซึมเศร้าโรคแพนิคนะคะ อัศวินไม้เท้าตำแหน่งลูกน้องตำแหน่งบริวารดีนะคะเข้ามาส่งผลเข้ามาสนับสนุนนะคะคนวันจันทร์ได้ดีเลยทีเดียวราชินีเหรียญนะคะถ้าในเรื่องของงานเนี่ยคนวันจันทร์ในเดือนนี้ดูเหมือนคุณค่อนข้างจะรู้สึกเบื่องานนะเหนื่อยๆกับงานนะคะอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะมองหาอะไรใหม่ๆนะคะนะอยากจะทำอะไรใหม่ๆแต่ก็อาจจะยังไม่ได้มีแนวทางนะคะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆถ้าใครที่ตกงานเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้งานนะคะถ้าออกไปสมัครงานนะคะอาจจะรอรอเรียกตัวรอสัมภาษณ์นะคะแต่ก็เรียกว่าโอกาสค่อนข้างจะมีสูงนะแต่ถ้าอยู่บ้านนะคะไม่ออกไปยุ่งไม่ไปสุงสิงกับใครอันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีในเรื่องของคำว่าข่าวดีในเรื่องของงานเข้ามานะส่วนใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วอยากจะบอกว่าการงานยังมีความมั่นคงอยู่นะบางคนอาจจะกำลังลุ้นอาจจะกำลังรอนะคะว่าเอ๊ะจะได้เลื่อนตำแหน่งไหมนะคะจะมีการปรับเงินเดือนเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะเพราะว่าตัวเราเองก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเราก็ค่อนข้างจะทำงานแบบเต็มที่เนาะให้ให้ความเต็มที่ให้ความเต็มร้อยกับงานที่ทำนะคะอัศวินถ้วยเรียกว่าช่วงนี้ก็จะทำอะไรก็ใจเย็นๆก็แล้วกันนะคะช้าๆแต่มีความชัวร์นะคะความสำเร็จรออยู่นั่นเองค่ะเด็กถือดาบนะคะคนวันจันทร์เนี่ยเขาเรียกว่าบางครั้งก็ใจกล้าบ้าบิ่นนะรักพวกพ้องนะคะเนี่ยรักพวกพ้องนะแล้วพวกพ้องคนรอบข้างก็มักจะนำพาปัญหาความเหนื่อยกายเหนื่อยใจมาให้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะจะเข้าไปช่วยเหลือใครนะคะไปปกป้องใครก็ดูด้วยว่าปัญหามันจะตามมาถึงตัวเราไหมจะตามมาถึงครอบครัวเราไหมนะคะจะส่งผลเสียหรือเปล่านะ สิบถ้วยเห็นไหมภายในใจรักทุกคนเป็นห่วงทุกคนหวังดีกับทุกคนนะคะพวกไพ่ถ้วยเนี่ยถ้าภายในใจก็เรียกว่าค่อนข้างจะเป็นคนที่เรียกว่าจิตใจดีนะคะเป็นคนที่จิตใจดีมีน้ำใจนะคะชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะรักครอบครัวทำเพื่อครอบครัวนะคะหกถ้วยนะคะยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องราวเดิมๆสถานที่เดิมๆนะคะหรือว่าไปทานอาหารก็ยังเป็นร้านเดิมๆติดต่องานก็อาจจะเป็นลูกค้าคนเดิมๆอยู่ด้วยนะคะพวกไพ่หกถ้วยเนี่ยเรียกว่าบางคนเนาะก็นิยมนะคะนิยมของเก่านะคะสถานที่เก่าๆสถานที่คุ้นเคยนะคะ และอิทธิพลของไพ่หกถ้วยกับไพ่ The Moon เนี่ยนะคะสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับโบราณสถานก็ได้ด้วยนะราชินีพระจันทร์ด้วยนะคะบางคนก็อาจจะสายมูเนาะอาบน้ำแสงจันทร์นะคะก็ได้ด้วยจะเป็นการเสริมโงเ่เฮงนะคะหรือบางคนอาจจะลุกขึ้นมาแต่งเสริมเติมสวยเปลี่ยนบุคลิกนะคะให้กับตัวเองอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะอย่าหมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวกับปัญหาที่เรายังไม่สามารถที่จะเคลียร์หรือว่าจัดการหรือว่าแก้ไขได้นั่นเองการงานยังคงดำเนินไปได้ด้วยดีนะหมอฟ้ามองว่าคุณก็ยังคงทำงานทำหน้าที่นะคะทำในส่วนของคุณที่รับผิดชอบเนี่ยเรียกว่ายังไปได้ดีเรียกว่าไปได้เรื่อยๆนะถ้าในส่วนของงานหรือถ้าทางด้านค้าขายก็เรียกว่ายังมีลูกค้าวนเวียนแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดไม่ได้ถึงกับเงียบซบเซานะแต่มันอาจจะยังไม่ได้ปั๊วไม่ได้ปังนะคะไม่ได้เด่นเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าอาจจะต้องไปดูในเรื่องของการกระตุ้นนะการกระตุ้นยอดขายหรือว่าลงไปดูแลลูกค้าแบบใกล้ชิดนิดนึงเพราะว่าคนวันจันทร์เนี่ยในเดือนนี้คุณจะค่อนข้างที่จะทำอะไรค่อนข้างจะตามใจตัวเองอะทำตามอำเภอใจขยันมากฉันก็ทำมากขี้เกียจฉันก็ไม่เอาอะไรเลยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ก็ถ้าอยากจะเพิ่มยอดขายเนาะกระตุ้นยอดขายก็อาจจะต้องลงไปดูในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่าตำแหน่งลูกค้าเนี่ยแบบใกล้ชิดนิดนึงนะคะต้องเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนิดนึงอย่าทำอะไรที่มันดูเรื่อยเฉอยหรือว่าเอื่อยจนเกินไปนะคะก็ไม่มันมันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีให้เนาะแต่ถ้ามีเป็นงานประจำเนี่ยก็ก็เรียกว่ายังเป็นในส่วนที่เรียกว่ารับผิดชอบได้ดีนะคะแต่ถ้ามีธุรกิจกิจการใดๆเป็นของตัวเองก็ต้องเพิ่มความกระตือรือร้นหน่อยก็แล้วกันหรือบางคน The Fool เนี่ยทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานฟรีแลนซ์ได้นะ งานฟรีแลนซ์งานรับจ็อบนะคะอาจจะเป็นงานที่แบบสั้นๆเนาะไม่ใช่ระยะยาวหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการใช้จินตนาการไอเดียความคิดสร้างสรรค์งานออกแบบนะคะออกแบบในที่นี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องออกแบบบ้านคอนโดอย่างเดียวนะออกแบบเสื้อผ้านะคะออกแบบอ่าจิวเวลรี่นะคะนะเพชรพลอยเครื่องประดับสิ่งต่างๆได้ด้วยนะคะเรียกว่าคนวันจันทร์เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีไอเดียความคิดเนาะสร้างสรรค์ที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะแล้วก็มักจะทำอะไรที่มันดูแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครด้วยนะอิทธิพลของไพ่ The Fool เนี่ยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะอิทธิพลของราชินีเหรียญบางคนอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งนะมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินมาจัดการภาระสิ่งต่างๆใครที่กำลังอยากจะได้รถอยากจะได้บ้านดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยนะคะเรียกว่าอาจจะต้องมีคนกู้ร่วมมีคนซื้อร่วมเนาะหรือในเดือนนี้คนวันจันทร์อาจจะมีคนเข้ามาหยิบมายืมมาขอความช่วยเหลือจากคุณก็ได้ด้วยจะช่วยเหลือใครนะคะก็ดูให้ดีเนาะเอ็นดูเขาแล้วเราลำบากหรือเปล่านะคะถ้าถามว่าโชคลาภมีไหมราชินีเหรียญเนี่ยผู้หญิงจะนำโชคลาภความดวงดีมาให้นะเรียกว่ามีโชคนะคะอาอาจจะเป็นผู้หญิงนะคะหรือตัวตัวเล็กจากความฝันตัวเล็กเก่าๆจะให้โชคนะคะ ส่วนตำแหน่งบ้านเนี่ยนะคะตำแหน่งบ้านตำแหน่งร้านเนาะก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการซ่อมแซมการต่อเติมการปรับปรุงเกิดขึ้นนะคะบางคนขยับขยายนะคะก็เรียกว่าการเงินอาจจะหมดไปตรงส่วนนั้นก็ได้ด้วยถ้าถามว่าถ้าเงินตึงมีคนช่วยไหมมีคนช่วยนะแต่ก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยไม่ได้เต็มที่นะคะเรียกว่าอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากเพื่อนจากกัลยาณมิตรนะคะนะหรือว่าจากครอบครัวก็อาจจะมีมาอยู่บ้างแต่คนวันจันทร์นะไพ่ The Fool เห็นไหมใช้เงินเก่งหาเก่งใช้เก่งนะคะถ้ายิ่งเป็นคุณผู้หญิงนี่การเงินอาจจะหมดไปกับพวกของสวยๆงามๆเนาะการทำศัลยกรรมได้นะราชินีพระจันทร์เนี่ยนะคะทำศัลยกรรมได้นะคะนะอาจจะหมดไปกับการทำศัลยกรรมนะคะฉีดผิวนะคะทำตานะคะหรือว่าดูดไขมันอะไรพวกนี้เนาะก็เรียกว่าการเงินจะหมดไปกับพวกของสวยๆงามๆหรือบางคนอาจจะหมดไปกับการมูก็ได้ด้วยนะแต่ก็เรียกว่าการเงินยังคล่องมืออยู่แต่ก็วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าถ้าวางแผนไม่ดีเนาะเดี๋ยวมันจะชักหน้าไม่ถึงหลังได้นะคะในเรื่องของการเงินโชคลาภก็เรียกว่าเอาแค่พออ่าพอสนุกสนานก็แล้วกันนะระวังมันจะเฉียดไปเฉียดมาด้วยนะคะถ้าในเรื่องของโชคลาภถ้าทางด้านความรักนะคะตำแหน่งราชินีพระจันทร์ตกตำแหน่งคนรักนะคะความรักของคนวันจันทร์ในเดือนนี้โดยภาพรวมมันดูอึมครึมนะมันดูไม่ชัดเจนมันดูมีความลับมีอะไรปกปกปิดปิดปิดบังกันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือว่าตัวเขาแล้วคนวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าอ่อนไหวง่ายในเรื่องของความรักนะเซนซิทีฟง่ายในเรื่องของความรักเรียกว่ามีอะไรเข้ามากระทบกระเทือนความรู้สึกหน่อยก็จะหวั่นไหวไปแล้วนะคะบางครั้งนะเรียกว่ารักคนง่ายด้วยนะคล้อยตามเข้าไปได้ง่ายๆนะคะ อ่าด้วยอิทธิพลของไพ่ The Moon เนาะเรียกว่าบางครั้งอาจจะรู้สึกเหงาอ้างว้างโดดเดี่ยวว้าเหวอยากจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาคุยนะคะอ่าเข้ามาดูแลเติมเต็มความรู้สึกแต่พอเข้ามาแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการน่ะนะคะมันก็เลยทำให้รักอาจจะไปไม่ได้สุดทางเท่าที่ควรเนาะ หรือบางคนเนี่ยต้องระวังนะอาจจะตกไปเป็นบุคคลที่สามมือที่สามของคนอื่นได้ นะคะ คนวันจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์นะในเดือนนี้อิทธิพลของไพ่ The Fool เนี่ยมีเสน่ห์มีเสน่ห์กับคนรอบข้างมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะเรียกว่าด้วยด้วยความที่คนวันจันทร์เป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาเนาะ entertain เก่งนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะสองอารมณ์ก็ตามแต่เวลาที่มีใครมาเจอเจอคุณหรือคุณออกไปพบปะผู้คนเนี่ยคุณจะไม่ได้เอาอารมณ์ในส่วนนี้ราชินีพระจันทร์เนี่ยออกไปไงคุณจะเปิดเผยแต่ในส่วนของคำว่า The Fool เนาะความสนุกสนานเฮฮามันก็เลยทำให้คนเหล่านั้นนะมีความชื่นชอบหรือว่าชื่นชมในตัวคุณนะคะ ทำให้เขารู้สึกคล้อยตามคุณหรือว่าหลงไหลคุณได้นะคะแต่พวกไพ่ The Fool เนี่ยเรียกว่าเจ้าชู้ด้วยนะ ถามว่าเวลารักใครรักจริงไหมรักจริงนะ แต่เวลาเบื่อนะคะ ก็เบื่อง่ายๆ เบื่อแบบไม่มีเหตุผลเลยนะ เพราะอะไร เพราะอิทธิพลของคำว่าเด็กนะคะ เหมือนได้ของเล่นมาช่วงแรกๆก็สนุกสนานมีความสุขเนาะ พอได้ไปสักพักรู้สึกว่ามันเบื่อละ มันนานละอะไรแบบนี้นะคะ เรียกว่าคนวันจันทร์ค่อนข้างจะขี้เบื่อนะ ขี้เบื่อเบื่อง่ายอยู่กับใครไม่ค่อยจะได้นานนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบให้ใครมาจุกจิกจู้จี้ด้วยนะ คนวันจันทร์เนี่ยนะคะ แล้วคนวันจันทร์ข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งราชินีพระจันทร์มีอะไรไม่ค่อยจะพูด ไม่ค่อยจะบอกคนรักนะคะ ชอบให้เขาเดาใจเอาเอง พอเขาเดาใจผิดคนวันจันทร์ก็จะรู้สึกหงุดหงิดนะคะ โมโหนะคะ อารมณ์ขึ้นแบบไม่มีเหตุผลเลยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่มีคู่นะ การพูดคุยกัน การปรับความเข้าใจกันนะคะ หรือว่าแสดงความชัดเจนซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ ใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน อิทธิพลของไพ่หกถ้วยกับไพ่สิบถ้วยนะคะ เรียกว่าจะมีการกลับมาปรับความเข้าใจกัน คืนดีกัน ให้อภัยกันนะคะ เรียกว่ายังไปต่อได้นะคะ รักครั้งนี้นะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ รักครั้งนี้คุณยังไปต่อได้นะคะ อ่า เพียงแต่ว่ามีอะไรก็พยายามทำความเข้าใจ ปรับความเข้าใจ หรือว่าแสดงความเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ มีอะไรก็พยายามพูดหรือว่าบอกคนรักของคุณเขาตรงๆบ้าง เพราะบางอย่างเขาก็เดาไม่ถูก หรือว่าเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรนะ และบางคนนี่เรียกว่าตำแหน่งคนรักเนี่ยเป็นคนที่พูดน้อยด้วยนะคะ อ่า เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยถามนะคะ มันก็เลยกลายเป็นทำให้คนวันจันทร์เนาะ เรียกว่าอาจจะรู้สึกหงุดหงิดนะคะ หงุดหงิดกับคนรักได้ในเดือนนี้ เป็นปัญหาจุกจิกนะคะ อ่า ลองพยายามเนาะ มองหากิจกรรมทำร่วมกันนะคะ หรือว่าพาพาแฟน พาคนรักเนี่ยนะคะ ไปเปลี่ยนบรรยากาศ ไปพักผ่อนนะคะ ไปในสถานที่คุณเคยก็ได้นะ สถานที่คุณเจอกันครั้งแรกนะคะ หรือว่าสถานที่ที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยนะคะ ขอแต่งงานกันก็ได้เนาะ ลองไปในบรรยากาศเก่าๆนะคะ บรรยากาศที่อ่ามันมี มันมีไอของคำว่าความรักความผูกพันของคุณและเขาอยู่นะคะ มันอาจจะเป็นการรื้อฟื้นนะคะ ความรักความหลังได้ดีเลยทีเดียว ถ้าเป็นคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณโสดแบบไม่เหงา มีคนเข้ามาตลอดนะ ด้วยความมีเสน่ห์ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่านะคะ คนเก่ามีโอกาสที่จะวนกลับมา หรือคนใหม่ก็มีโอกาสที่จะได้เจอนะ เพราะอิทธิพลของหกถ้วยรักต่างวัยรักครั้งเก่านะคะ ก็มีโอกาสที่จะวนๆเวียนๆกลับมา หรือว่าคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าอาจจะไม่ได้คุยแค่คนเดียวนะ อาจจะไม่ได้คบแค่คนเดียว บางคนคุยไว้เผื่อเลือก คบไว้เผื่อเลือกนะคะ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนกับใครใครที่ชอบเช็คเรตติ้งอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ นะคะ เดี๋ยวเกิดคนนั้นเขาจริงจังกับคุณขึ้นมาเนาะ แล้วคุณอาจจะไม่ได้ชัดเจนกับเขาเนี่ยนะคะ อาจจะมีการโพสต์ประจานกันเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ สำหรับคนโสดทั้งหลาย อ่าแต่ก็เรียกว่าโสดไม่ค่อยสนิทหรอกโสดแบบมีคนคุยอะนะคะ อ่าแล้วถ้าในเรื่องของสุขภาพสุขภาพคนวันจันทร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุลื่นหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงทำอะไรไม่ค่อยระมัดระวังนะคะหน้าตาดีแต่ก็เรียกว่าค่อนข้างจะดูซุ่มซ่ามนะเป็นไหมคะคนวันจันทร์นะเรียกว่าหน้าตาดีแต่บางทีเดินหรือว่าอะไรเนี่ยไม่ค่อยระวังไม่ค่อยมองเท้านะคะสะดุดบ้าง อ่าลื่นหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงหรือว่านึกจะยืนนึกจะเดินก็ยืนเลยเดินเลยนะคะมันก็เลยอาจจะขาดจังหวะในเรื่องของคำว่าการเอี้ยวตัวก็อาจจะทำให้เขาเรียกว่าเคล็ดขัดยอกเนาะช่วงลำตัวช่วงอะไรนี้ได้นะคะแล้วคนวันจันทร์ข้อเสียเป็นคนที่คิดเยอะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดนะคะคิดมากเดี๋ยวมันจะฟุ้งซ่านเนาะเดี๋ยวมันจะมโนไปเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นพยายามอย่าเก็บตัวอยู่คนเดียวนะคะออกไปเจอเจอผู้คนสังคมนะคะพาตัวเองไปในสถานที่ที่เรียกว่าอาจจะเรียกว่าช่วยชาร์จเนาะหรือว่าช่วยเพิ่มพลังงานดีๆให้กับอ่าให้กับตัวเองนะคะไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศไปตากอากาศบ้างนะคะมันจะทำให้สุขภาพจิตสุขภาพใจเนี่ยดีขึ้นเพราะคนวันจันทร์เป็นคนที่เขาเรียกว่าสุขภาพจิตเนี่ยพอมันอ่อนแอปุ๊บมันจะส่งผลถึงสุขภาพร่างกายทันทีนะคะเพราะฉะนั้นสุขภาพจิตใจคนวันจันทร์ในเดือนนี้ค่อนข้างจะหมอฟ้ามองว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะบางคนนี้เรียกว่าจิตใจค่อนข้างจะอ่อนแอเลยทีเดียวนะคะคนวันจันทร์ในเดือนนี้ถ้าจะทำบุญแนะนำให้ทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดนะคะไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารหมาแมวหรือว่าปล่อยนะคะปล่อยกุ้งหอยปูปลาสัตว์เล็กสัตว์น้อยอันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันจันทร์รวมถึงการรักษาศีลก็ด้วยนะคะเรียกว่าการรักษาศีลเนี่ยเป็นอะไรที่เราไม่ต้องลงทุนนะไม่ต้องเสียเงินเลยนะคะเอาศีลห้าก็พอนะไม่ต้องศีลแปดอ่าศีลอ่าหลายๆข้อนะคะเอาแค่ศีลห้าก็พอนะคะราชินีพระจันทร์หมายถึงการรักษาศีลหรือว่าอาจจะไปปฏิบัติธรรมก็ได้ในเดือนนี้มีดวงของการได้เดินทางไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ไปขอพรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้พระหรืออาจจะได้เดินทางไปในสถานที่โบราณสถานก็ได้ด้วยนะคะอาจจะเดินทางไปกันแบบกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นคณะนะคะเออก็ได้ด้วยนะคะอ่าเพราะว่าคนวันจันทร์เนี่ยถ้าจะเดินทางไปไหนมักจะอยากจะไปกับคนที่รู้ใจจริงๆนะคะการเดินทางถามว่าแคล้วคลาดปลอดภัยไหมการเดินทางเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะถ้าเดินทางไปไหนช่วงนี้เนาะก็เรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยถึงแม้ว่าจะมีความหงุดหงิดใจก่อนการออกเดินทางอยู่บ้างนะคะก็พยายามพยายามคิดคิดจากลบให้มันเป็นบวกก็แล้วกันนะคะคิดในเชิงสร้างสรรค์เนาะไม่ได้หมายความว่าหลอกตัวเองนะแต่คิดแล้วทำให้ตัวเองมีกำลังใจที่จะฮึกเหิมที่จะเริ่มต้นนะคะที่จะทำอะไรหลายๆอย่างที่ดีให้กับตัวเองก็แล้วกันถ้าจะขอพรนะคะราชินีพระจันทร์นะคะราชินีพระจันทร์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเจ้าแม่กวนอิมนะคะขอพรเนาะก็ขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมได้นะคะหรือขอพรพระแม่รัศมี นะคะไพ่ราชินีเหรียญเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับพระแม่รัศมีนะคะ ก็เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันจันทร์ด้วยนะคะ แล้วก็คนวันจันทร์พยายามเนาะในเดือนนี้ลุกขึ้นมาแต่งเสริมเติมสวยสร้างบุคลิกภาพที่ดีให้กับตัวเองนะคะ มันก็จะเป็นการเสริมโง่เฮงให้กับคนวันจันทร์ได้ด้วยนะคะ อ่าสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคก็ตัวเลขจากความฝันนะคะ เหมือนที่บอกตัวเลขจากความฝันตัวเลขเก่าๆนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถผู้หญิงจะนำโชคมาให้นะคะ ถ้าจะซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงที่ดูมีออร่าดูสวยนะคะ ดูหน้าตาดีหน่อยก็แล้วกัน มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้บ้างค่ะ นี่ไม่ใช่เวลาที่เธอจะมายอมแพ้นะ เดินหน้าต่อไปเธอมาถูกทางแล้วค่ะ ถ้าไม่ไหวก็ร้องไห้ออกมาบ้างเถอะ อย่าเก็บมันไว้เลยนะคะ มาดูอีกหนึ่งใบสิ ลองถามตัวเองซิว่าทิฏฐินะให้อะไรสบายใจหรือยิ่งทุกข์นะคะ ดูเหมือนไพ่จิตวิญญาณสามใบเนี้ยจะบ่งบอกว่าคนวันจันทร์ดูเหมือนจะมีอะไรภายในใจนะ ที่มันดูกดดันที่มันดูเก็บกดนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะพูดหรือว่าบอกใครได้นะคะ บางอย่างถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะพูดหรือบอกใครได้ก็ร้องไห้ออกมาบ้างนะคะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะสบายใจขึ้นมาบ้าง หรือพาตัวเองเนี่ยนะคะ ไปไปรีแลกซ์ไปชาร์จแบตบ้างนะคะ ไปพักผ่อนไปผ่อนคลายนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์ มีเลขสอง มีเลขหก มีเลขแปด และเลขหนึ่งค่ะสำหรับคนวันจันทร์ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนวันจันทร์ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ